ค่ะของแอดจินค่ะแอดจินมื้อนี้นะคะวิ่งสามตัวเดียวเลยค่ะเน้นสามค่ะคุณผู้ชมเอ่อวิ่งสองตัวบนล่างแต่ว่าเน้นสามค่ะให้สามกับศูนย์ ศูนย์น่าจะมาไหมมาคือมาคักมาแน่แถวงวดที่ผ่านมาค่ะศูนย์ห้าศูนย์ห้าหกแปดเห็นปะศูนย์ห้าศูนย์ห้าหกแปด อ่างวดนี้คิดว่าสามมานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเลขวิ่งของแอดจินเดินดีมาห้าหกเจ็ดงวดแล้วค่ะ เข้ามาหกเจ็ดงวดแล้วนะคะสองอาทิตย์แล้วเพราะฉะนั้นมื้อนี้สิมาหือบ่มากับบลูค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันได้สามนะคะเน้นสามก็คือให้สามกับศูนย์บนล่างเน้นสามจับคู่สามหกสามห้าสามเจ็ดเอ้ยสามสองค่ะ สามหกสามห้าสามสอง กันสามเจ็ดน้ำค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เลขฝันค่ะ ฝันอยู่โรงแรมที่ไปนอน นะคะไปเฝ้าแม่ก็เลยไปนอนอยู่โรงแรมค่ะฝันว่าเลือกเอาจังไดนี่ล่ะเขาว่าสามเก้าว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม สามเก้ากะ เอามันก็มาสามคือกันจินตนาก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนำเนาะค่ะบ่แม่นเลขคำนวณแต่ว่ากะมันก็มาหลักสามคือกันเนาะค่ะคือแม่นคิดหลายค่ะคุณผู้ชมเอาแคปหน้าจอค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินตนา Channel นะคะ แล้วก็ของ ยายนางตำลาวค่ะให้เจ็ดกับสามนะคะเจ็ดกับสามค่ะเป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ อ่าเน้น ตัวใดเด้เน้นสามหนึ่งว่าสั่น สามห้าสามหกสามหนึ่ง หนึ่งน่าจะมาไหมคะคุณผู้ชม หรือว่าเจ็ดจะมาเป็นเจ็ดสามเจ็ดห้าหกเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดห้าหกเจ็ดคิดว่า คิดว่า เจ็ดหาบอค่ะหรือว่าเจ็ดสาม เอาแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแคปหน้าจอค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะคุณผู้ชม ไปต่อนะคะ อยากนอนแห้ง <laughs> ทึ่งเป็นหวัดปวดหัวแห้งเลยค่ะ ค่ะเด่นเดินดีเดินเด่นเดินดีงวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวค่ะหกกับแปดงวดนี้ศูนย์หนึ่งสองสองสิไปเข้ากับตัวใดเนาะคือบ่ไปกับของแอดจินค่ะคุณผู้ชมเด่นเดินดีของจินตนาเองนะคะแต่ว่าอืมจับใส่คือบ่มีสองค่ะมีแต่ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งสองสามเนี่ยเอ้ยศูนย์หนึ่งสองเนี่ยสามตัวเนี่ยตัวใดจะมาล่ะค่ะบัดที่นี้ คิดว่าสองต้องมาเนาะ คิดว่าสองมานี่ละหนึ่งสิบ่มาดอกค่ะคุณผู้ชมหรือจังใด มันมาสองตัวเนาะหนึ่งถึงสองตัวบางครั้งก็มาสามค่ะแต่ว่างวดนี้จะมาไหมมันเข้ากันมาติดๆแล้วค่ะคุณผู้ชมพิจารณาเอาค่ะแนวทางก็คือแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัว ค่ะของหนุ่มภูพานนะคะหนุ่มภูพานหวยลาวพัฒนาวันนี้ค่ะยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดให้มาสี่ตัวสามหนึ่งเก้าสอง สามหนึ่งเก้าสองค่ะสามหนึ่งและเก้าและสองค่ะคุณผู้ชม อ่าจับคู่ค่ะเจ็ดสองห้าสองห้าหนึ่งหนึ่งแปดนะคะห้าหนึ่งหนึ่งแปดนี่ไปตรงกับหลายเซียนอยู่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานสี่ตัวนี้มาหนึ่งถึงสองตัวสามตัวค่ะ คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเขาสามเนาะเขาสามตัวเขาห้าเขาหกเก้าแปดพุ่นนะโอ้ยก็มันจับใส่กันก็ได้สามตัวพุ่นแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้กะมาคือเก่าค่ะ แต่ว่ามีหนึ่งมาอยู่เด้อค่ะ ตรงกับเลข อ่าเด่นเดินดีของแอดจินอยู่ค่ะเนี่ยตรงกันเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงกันเลยหนึ่งกับสองสามกับตรงกับของแอดจินนำเนาะค่ะแต่ว่าเก้าไม่ตรงค่ะนั่นเองของเพิ่นมีเก้าของจินตนาบ่มีค่ะเอาไปต่อค่ะ คุณผู้ชมของเซียนอ้ายเอ้ย ไม่ใช่ค่ะ คุณผู้ชมเอาเอาของพอเซียนเท่งอยู่อีกคลิปหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมขออภัยค่ะ อ่ะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางนะคะลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะเอ้ยความจริงมันต้องมีของเซียนอ้ายนำเนี่ย ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาเห็นแนวทาง ให้ปังๆกันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมของเซียนอ้ายค่ะ ของเซียนอ้ายอยู่นี่ เสียงนก อ่าหนึ่งกับสองเป็นตัววิ่งค่ะโอ้ตรงกับเลขของแอดจินอยู่ค่ะหนึ่งกับสองค่ะ เลขติดหนึ่งกับสองมีหนึ่งมีห้ามีแปดมีสามมีเจ็ดค่ะ เลขติดหนึ่งสองนี่ก็มีห้าแปดสามเจ็ดโอ้ห้ากับสามกับแปดกับเจ็ดตรงกันเนาะค่ะคุณผู้ชม มีห้าหนึ่งหนึ่งแปดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองสองแปดสามสองเจ็ดสองค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเอาขอให้คุณผู้ชมนะคะ ที่ดูแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ให้มีความสุขนะคะ ในการดูให้มีความสุขแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ให้มีแต่สุขภาพดีความร่ำความรวยนะคะ คุณผู้ชมให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในมือนี้นะคะและมือต่อๆไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ